บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องผ้าก็คืมผ้าคืมพลพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้คือผลสิตกเนาะ ผู้ลุงบุญก็มาแต่ผู้ บายดีลุงบุญ
บ่มีเลยปิ้งไก่นะ สบายดีพี่น้องเลย
อุ้ยมาเพิ่นกันเนาะหลานมาขอเงิน
บ่มี บ่มีเงินให้
สบายดีเสียง
สบายดี
เสียงทิศ เสียงบุญ
อืม
ลุงบุญจะไปเฮ็ดเบียกแล้วบ่
ไปแล้วประจันมาน่ะ
ใช่เรา ใช่เราเจ้า
บ่บ่มี
นึกว่าไปน้ำนุ่งวันไปรับเอ้ยมูนะสาธิต
ขายกินขนมน่ะบ่มีเงินซื้อ
ลุงบุญค่ะ
ไปรับยังไง
เอ้ยมูสิมามื้อนี้
มาดิ่นมันแล้ว
ไปเฮ็ดเบียกบ่ลุงบุญมื้อ
อืมไปอันนั้นก่อนเรียกก่อนมานี่
โดยโดย
ไปเลย
เอาเงินมากัน
โดยโดย
เงินไม่ใช้น่ะน้ำป้าจ่อยพุ่นนะ
ป้าอันลูกวุ้นซื้อหมวกมาหาเราเลย
<laughs> เจ้าอยากได้หมวกบ่ลูก ฮะ
เลย
อืมปกปกหัวโลนบ่เมื่อวานนี้ป้าซื้อมาสองใบได้ให้ลุงบันกับลุงสมเลยบ่จักว่าเจ้าอยากได้ เจ้าก็ได้ชุดงามได้อย่าดึงลูกหล่ะมันสิยานคักบ่มักมักอยู่บ่ชุดป้าซื้อให้นี่นะ
ได้ มาแก้ชุดนี้ฟัง
มักแห้งบ่ สมักแห้งป้าซื้อสีใหม่มาให้อีกเอาสีหยังบัดนี้ มีสีดำสีเขียวสีฟ้าสีแดง
สีแดง
มีทุกสี
สีแดงทำไม
บ่
จะมาเขียวบ่
มักมักสีเขียวก็มัก มาขอเงินดิ
สีแดงนี่นะ
อืมกินข้าวเลย
นั่ง
ยังบ่
นั่งไม่ได้
นี่นี่ป้ากำลังจะขวนขัวแม่บแดงปูน
ไม่ได้
ขัวแม่บแดงใหญ่
ไม่ได้
ผู้พี่น้องเลยทั้งผ้าก็คืมผ้าคืมพลเนาะ คือผลชิตกผลเจ้าว่าผลชิตกว่ามือ อาทิตย์ มืดเนาะ
เดี๋ยว
คือผลตกขอเงินประดิ่นบุญดิ
เดี๋ยว
มันจะประดิ่นเงินป้าปุ้งบ่ คนกลางนางปุ้ง
เอ๋อใกล้จะกลางแล้ว
อืมมีสไลเดอร์บ่มึง
นี่ละ
มีดิอยากได้สักพัน บ่ฮู้ไผสิให้ถือ
เช้า
สองพันกีบบ่
ทำไมดี ยังไม่ดี
เจ้าของพอเจ้าเพิ่นบ่ให้บ่
เจ้าเมื่อไหร่
น้ำเมื่อแหละดิโยเราให้ตัวว่า มีเงินอยู่ว่าวันนี้ป้าหาเงินก่อน หาเงินก่อนเด้อ แม่บัวอยู่เฮือนบ่มื้อนี้ ฮะ
ดูอยู่เรือนอ่ะ
อยู่เฮือนดิ
ไอเรือน
อืม ไปหาขนมป้าซื้อมาให้อะมันตู้เย็น เบิ่งไปขนมเป็นหลอดยาวๆนะเป็นท่อยาวๆนะ ป้าจ่อยซื้อมาให้เห็นบ่ข้างฝาตู้เย็นนะ มืดพี่น้องอะเนาะผู้ ฝนตกแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้มืดกึ๊บเลย เห็นบ่ลูกเห็นบ่ น้ำผาตู้เย็นนั่น หาขนมตู้เย็นบ่เห็นบ่หลาน เห็นบ่เด้อ อืมสิเอาขนมนี่บ่เอาห่อนึงล่ะ บ่ขนมตัวยาวๆนะ
ขนมบุ
ขนมลูกอมมันเจ้ามากอะไร หกในเด้อพี่น้องเอ้ยในเฮือนป้าจ่อยกันเนาะ นี่ นี่ โมแมนบ่ของเจ้ามัก
มัก
มัก
ทิมไปทิมใช้เป๊ปซี่วู
เฮ้ย
ทิมใช้เป๊ปซี่
เสียงผิดเอ้ย
ทิมใช้เป๊ปซี่
อันเพิ่นมาขายหน้ากากผีบ่
เออ
ฮะ
เดี๋ยว
อืม นางก่อนจักหน่อยสิเอาเงินให้นี่ หาชอกก่อน มีว่าในกะโหลรถมึงกันเด้อ อ่ะ ลุงบุญเฮ็ดน็อตป้าจ่อยเฮียอะไรนี่ เด้อ่านรถนี่ นะโยกเยกโยกเยก แม่นี่ดีดอแหละ <laughs>
มาเทียไม่ใช่เอา
ฮะ อ่อนอุเอกอุเอก มักบ่ขนมมักบ่สมัครป้าจ่อยซื้อมาให้ ตัวมันมาเป็นเป็นชีสีตัวนี้นะตัวเป็นแบบสีขาวอย่างเดียวก็มี <laughs> ตัวชุดสงกรานต์นะบ่มักบ่ป้าซื้อให้
มันดู
มักอยู่
อะไร
เพราะไรเอ้ยเบาน้อยใจเลย อ่างอาบน้ำเจ้าชิมาดินอยู่พี่บ่เลยสิเมือนดินอยู่พุ่น
ใช่อ่ะนะ
แม่จะซื้อให้นะ
ใช่
แล้วก็เอาเมียนนะ
เบื่อ
ป้าจ่อยสิมาอาบอยู่นี่
เราเม่นใช่
ป้าจ่อยสิเอามาปูอยู่นี่
ต้องไป
ของแม่เจ้าละ ซื้อเมียนให้ให้ป้าจ่อยดินกับเจ้านะ ป้าจ่อยซื้อน้ำแข็งมาใส่เปิดน้ำใส่
โอ้น้ำแข็งมันก็เย็นแหละ
เย็นแล้วยังให้มันเย็นห้อน อยู่สงกรานต์อยู่นี่ เปิดอยู่นี่ เปิดน้ำใส่อยู่นี่ก็พักกันดิน
เพื่อให้จังมือ
สิบมื้อพี่พี่น้องเอ้ยสงกรานต์ได้ยินเพิ่นประกาศว่าชดเชยปีที่แล้วเนาะดินสงกรานต์สิบมื้อเพิ่นว่าแจ็คแมนโมแมน ไล่แล้วว่าปืนเย็นน้ำ
แม่จะพายถุง
ตัวไพ่ทุง ตัวมากแบบนั้นบ่ คือชื่อแบบนั้นจ้ะ
ซื้อไปดิ
อืม
เชื่อตัวใหญ่ลูก
เอาว่ากระถางหน่อย ป้าจะเอากระถางให้บ่ต้องซื้อปืนหิวไปโฮดรถ ยวกเลย
แล้วใกล้ถุงยางค่ะ
ฮะ
ใกล้ถุงยางนะ
ถุงยาง ถุงยางอันหัดคือถุงกระแลมนะ เพื่อนป้ามีอยู่ตะกี้อยากอยู่ใส่บัด น้ำหัวไปเมืองไหม ถุงน้ำหัวมีปืนพ่อมีถุงยางอะ เบิ่งหาป้าซีมึงในเม็ดนึง มีสีเขียวอ่ะ บ่มี
ก็มาเห็น เสียง
จะขนมมียังพี่น้องเอ้ยโอ้แต่เด็กหน่อยมักเสียเหลือเกิน เบิ่งซิมึงเลย อืม ครับ บาน บานข้างอีกเลย อืม แล้วแม่บัวให้ยังกิน
ต้องมาเห็น
ยังไม่เห็ด แล้วก็ไปที่เอามาอันนั้น เออไปหนึ่งกินอยากวะ
ขาด
เงินก็ไม่ได้ไปโจร
หลาย
หืมจะมีเงิน เอาไปวะ ไปโจรมา มา ไปยังค่ะ ตกถามเธอยังมามีอยู่ เอาเลือกมั้ง อย่าเอาเบิดเด้อ
ไอ้
หันด้นนะ เก็บ เก็บให้ปะ ไปดินยัง ฮะ
ไปซื้อ
จะรุด มาให้เอ้ยผ้าแล้วนี่มึงเนี่ยเอ้ยผ้า มันกระดุดมาเลย เดี๋ยว เขาว่าสองพันกีบ พอบ่ พอบ่สำนัน พอแล้วบ่แรงกับคออีกนะ เดี๋ยวป้าซื้อหมวกมาให้
มาแป๊บ
ไปบ่ โดยโดย เดี๋ยวป้าเพิ่มให้หาพัน ซื้อน้ำกินตอน
ไป
ขอบใจแม่ให้อวยพรให้ป้าแน่ ให้ป้าอยู่ดีไม่แห้งเบ้าบ่เป็นบ่
ไม่ได้แพ้
โอ้ย ช่องหมื่นห้าเลยค่ะ
ค่ะ
หมื่นห้าแล้วค่ะ <laughs> เอา อวยพรให้ป้าก่อนอย่างเมื่อนะให้เมื่อไร เอาไป อวยพรให้แม่
ไปไปแม่ใครเจ้าภาพแม่ เออปะจอย
โดยเออโอเคผ่านเอากอดบาทหนึ่ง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  ช่างดิเอาไปไปบาทนี้ มึงแล้วบาท ห้ามขนมน้ำเพื่อนแม่โตนะน้ำโตอยากขึ้นหาวเด้อ เอาบ่ พี่น้องไอ้น้องบรรยากาศอะ มืดครึ้มผ้าครึ้มพลพี่น้องเอ้ยเลยเนาะ จ้อยหากันหนึ่งเข้าพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยพาเมืองสวนป้าจ่อยพี่น้องเอ้ยเขียวสะอุ่มเลยเนาะ อยากมันมืดพี่น้องเนาะบรรยากาศ ว่าฝนสิตกเลยมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ฉลาว่าฉลาเนาะค่ะมื้อหนึ่ง เออว่า แรงตัวจังมาลกเอาก็ได้ มึงแน่นั้นเป็นมันแก่บ่แหละมื้อหนึ่งจำเจียวแซ่บได้นี่ งามแซ่บ เอาไว้มันก็เป็นล่ำแก่มันสิหกสิซื่อพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาอันอ่อนมันน่ะไปหนึ่งกินพี่น้องเลยหนึ่งจำแจ่วเห็ดน้ำพริกเนาะ น้ำพริก เดี๋ยวป้าจ่อยที่ข่าวเอาไว้พักก่อนพี่น้องเลยเนาะ มาขั่วใส่ไข่มดแดงพี่น้องเลยป้าจ่อยที่ขั่วไข่มดแดงพี่น้องเลย เห็ดกินข้าวเนาะ อึ๊บ ผักป้าจ่อยก็งามแล้วพี่น้องเลยเนาะ เสียที่ได้หญ้าลายพี่น้องเลย อืม ผักสิงแงะสิเงอะ ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ ผักบัวป้าจ่อยก็งามเลยเลยพี่น้องเลยเนาะ เข่ามายังออกไหม เบิ้ม พักกันออกไหมนั่งซอง อย่าเข่ามาเข่ามาอย่าพักนะ จอยกับสิดีเอาพี่น้อง อ่อนคักพี่น้องเนาะ ช่วงเพิ่นเป็นหลอกนั่นก็ กินหลอกเพิ่นพี่น้องในช่วงนั้นเนาะช่วงนี้ กินไว้พี่น้องในช่วง ส่วนมากนะมีแต่ป้าเนาะมาเอาเนาะพัก จอยไม่ได้สู่กินปันใดพี่น้อง เห็ดกับข้าวซี่ได้เฮาก็มาเอาเล็กหน่อย ป้าเรามาช่วยเอาเถื่อละถุงยางหูเนาะป้าบัว ผักบัวพี่น้องเลย ป้าจอยก็บ่ได้คั่วข้าวเพิ่นเดี๋ยวนี้พี่น้องตะกี้นั้นช่วงแต่บ่ได้ปูบ่ได้เป็นหยังป้าจอยข้าวตอนเช้าตอนแรงเนาะอันนี้ข้าวตอนเช้าแล้วตอนแรงพี่น้องเลย สองมื้ออยู่หดน้ำเท่านึงก็มี ผักก็ได้ เรียนแต่ว่าเพิ่นอยากงาม เอาก็สิสวยเอาพ่อกิน พ่อกินกับพ่อพี่น้อง กอบักใหญ่ใหญ่เนาะ มือใดบางๆเอาป้าจ้อยสิซอยอะไรก็เห็ดผักรองให้ลุงบุญเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ค่อยบ้างพี่น้องเลยเนาะ เรียกงานกับลายอยู่พี่น้องในช่วงนี้ จุ่มขาวป้าเพิ่นก็จัดเตรียม เฮ็ดงานบุญน้ำพ่อปู่เลยพี่น้องเลยเนาะ เริ่มแบบซื้อหันซื้อนี่ชะย่อยไว้เนาะเนิ่นๆ เตรียมเมียงไว้ พอพี่น้องไอ้ซ้ำนี่เนาะ ได้กำหนึ่งพี่น้อง เราอยากกินเราก็มาเอาย่ำนั่นย่ำใดก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในสวน เอามาพริกน้องเลยว่านี่ หลอกมันแบบนี้ป้าจ่อยก็หักถิ่มเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันแก่เนาะ นี่ก็ลึกถิ่มเลย ดำใหญ่ๆพี่น้อง จ่อยก็สิมาปิดเอามาเพชร เพชรเพชรของพี่น้องเลยเนาะหมักพริกยามนี่เนาะ บ่ได้ปานี่ไผ่ทั้งนั้นพี่น้องเลยหมักพริกยามนี่ นี่ หมักเขียวนี่สิเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะ มันอยากเน่าพี่น้องเลยหมักพริกเขียวนี่ ชุกออกมาอะไรเครื่องหมากสินะเน่าพี่น้องเลยนี่ แต่พริกอันนี้นะบ่ได้เน่าเลยพี่น้องเอ้ยพริกนี่นะ ปลูกยามไหนมันสิเคยเน่าเนาะ กำลังแตกพี่น้องเลย ก็เก่าปีกายนี่อันนี้ กกใหม่ปีนี้เดี๋ยวป้าจ่อยสิให้มึง กกมะเขือป้าจ่อย แต่มันเป็นมะเขือแหล่พี่น้องเนาะมะเขือยาวๆมะเขือเด่นะป้าจ่อยเลยบ่อยากปลูกเป็นไรพี่น้องเลยถ้ามะเขือเปาะนะป้าจ่อยอยากปลูกอยู่แต่บ่มีพันธุ์มันพี่น้อง ปงแล้วพี่น้องเลยเนาะกกมะนาวลุงบุญเนาะ ป้าจ่อยว่าเพิ่นสิตายตอนนั้นแล้วเนาะ เพิ่นปงเลยพี่น้องเลยแล้วก็อัน กกใบขี้หูดป้าจ่อยนั้นเจ็บมาก พี่น้อง นี่กกบวบป้าจ่อยอู้ว่าสิได้กินหมากหรือบ่เนาะพี่น้องเลย กำลัง เกลือเพิ่นกำลังลามแต่ป้าจ่อยยังไม่ทันได้เฮ็ดข้างให้เพิ่นอยู่พี่น้องเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดข้างมันถึงจะนั่นลามแบบนั้น กกมะพริกป้าจ่อยก็ยังเหลือกกเดียวพี่น้องเลยเนาะตอนเอามาปลูกตอนนั้นเนาะ บ่จังขอกจังไข่ป้าจ่อยพอได้กินแล้วพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยใหญ่เต็มที่แล้วบัดนี้ หัวขันไดช่างยังไม่ทันเอาออกอยู่พี่น้อง อ้าวหมาป้าจ่อยเขามาเหยียบได้จะบูจะบูอยู่ ก็ผักบัวละผ้าพี่น้องเนาะที่ป้าจ่อยออกมาแต่เฮือนปูนะพี่น้องเลยมาปลูกตอนนั้นเนาะ ผ้าแล้วก็นี่ก็ผ้าอีตู เนี้ยตัวนี้คือชิมเห็นเนี้ยตัวนี้ อีตูหอมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เมียนดีเนาะ ตูมาแต่น้าแม่ป้าจ่อยในเอามาคุใส่ ไปตูตัวจะท้องปลูกนะบ่หอมพี่น้องเลย หัวละผ้าน้อยนี่ก็ กำลังงาม เพิ่งแน่ผักหอมป้าจ่อยพี่น้องนกกระจาบบ่แพ้นกกระจาบ กระจาบถ้าไอ้เทว่า อืมป้าจ่อยสะอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง สมงามแท้ๆอันนี้พี่น้อง จะลำใหญ่ๆ อ่อนได้พี่น้องเอ้ยนี่ ป้าจ่อยสิให้น้องสาวเพิ่นมาลกเอา เมื่อหนึ่งกินเนาะ หนึ่งจำเจวนี่คักเลยนี่ กำลังปรุงพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะป้าดิ สีหอม หอมมาคือกันเนาะหอมแบบคืนๆ มานี่ก็เป็นผักตั้งโอปะจอยพี่น้องเลยเนาะมันที่พี่น้องเลยจอยบ้านใส่มันที่แบบมันหลดขยำขยี้ โดยนะพี่น้อง ออกมาจากสวน ตัดมาที่บอนเพชรกินเลยพี่น้องเลยแบบนี้เนาะ จอยขวดไข่มดแดงพี่น้อง ขวดเอา ขวดเอาแบบแห้งเอาเนาะ กินดิบป้าจอยบุกินพี่น้องขั้นคอเนาะกินไข่มดแดงดิบ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยมัน อืมพี่น้อง นี่ป้าจ่อยขัวแม่เป้งมันเนาะ แซ่บเลยพี่น้องนะ เป็นมันมัน นี่ขัวไข่พี่น้องขัวไข่มันแรงเนาะ วันนี้แม่เป้ง โมเมนแม่ไอ้พี่น้องเอ้ยโมเมนแม่แดงอันตัวน้อยๆเนาะแม่เป้งมันพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อย นี่ก็สุกแล้ว จ่อยคือหนึ่งชิ้น หนึ่งลูกชิ้นพี่น้อง ไอ้หนึ่งใส่กรอก กรอกจะลนอะไรนะ หนึ่งพี่น้องกิน น้องน้องสาวก็จ่อยมา ตากผ้าให้เอื้อยอยู่ ฝนก็ตกห้ามเนี่ย ห่อใส่ใบสักคู่ซอยหัวไข่ใส่แซ่บน้อง เอาละเออน้องเอ้ย ให้กินบะสุภาพเนาะ ไม่แซ่บไปเลยพี่น้อง มันเป็นมันมันไม่ได้สม ไม่ได้สมคือแม่ตัวน้อยๆแดงๆอะสม แต่ตัวนี้อย่างมัน เอาไปจ่อยเอา หมออันงันมาก่อนพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง ตัวนี้ป้าจ่อยก็ขั่วเรียบร้อยแล้วเนาะ มืดเนาะพี่น้อง ตัวนี้ไข่เนาะตัวนี้ไข่มันพี่น้องไข่บุดแดงมันเป็นไข่มันเนาะ <laughs> ขอโทษขอแพ้ลายพี่น้อง จ่อยขั่วแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่เป้ง รอนั่งก่อนพี่น้องรอหนึ่งหนึ่งลูกชิ้นพี่น้อง มีแต่ผักเนาะป้าจ่อยก็เอาผักใส่ ผักบัวผักตั้งโอป้าจ่อยพี่น้องเลย รอก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งรอหนึ่งลูกชิ้นก่อน อันใส่เกาะกับปูอัด แซ่บดีอร่อยพี่น้องเนาะขั่วไข่มดแดงมันหอมพี่น้อง ฝนกระตก เจ้เนาะพี่น้องฝนกระตกพูดอะ ตั้งแต่เห็ดหลังคาเนาะ ฝนหากระตกห้ามสองเทื่อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะฝนก็กำลังตกยิยิยิเนาะ ไอ้ที่ป้าจ่อยโทรหาสะท้องสะท้องไปตลาดเนาะฝนตกนะแห้งแห้งพี่น้องเลยเนาะเพิ่นบ่าฝนตกแห้งอยู่ตลาดเพิ่นบ่าแต่นี่กำลังสิตกแบบปล่อยๆเนาะ แม่พี่น้องเลยกำลังปล่อยๆแบบ แต่บ่แห้งเนาะ ก็ก็ดีคือกันพี่น้องไอ้ฝนสิได้ตกห้ามพักป้าจ่อยแน่เนาะสิได้แบบว่ากินน้ำฝนธรรมชาติแน่มีแต่น้ำไหลป้าจ่อยโหดหลายเนาะ พี่น้องเลย กำลังตกเนาะ สวดสวดพี่น้องเลย จอยกับรอหนึ่งลูกชิ้นเนาะพี่น้องเลย รอก่อน เฮ็ดกับข้าวเพื่อนพี่น้องเฮ็ดกับข้าวชูน้องกินเนาะน้องมาดินน้ำ ฝนตกแล้วพี่น้องเลยมื้อนี้สีเย็นๆแน่เพราะว่ามีบุญนะพี่น้องเลยหากฝนตกเนาะ เดี๋ยวมาเมืองหมอลูกศิษย์เฮากะ นี่ หาก็ขึ้นอายพี่น้อง อากาศเย็นเย็นเนาะพี่น้อง ตกดิน ป้าจ่อยยังท่านละไปเฮือนป้าเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะยังจัดการเรียกน้ำเฮือนน้ำซานอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยถูเฮือนถูซานนะกะซักผ้าซักแพรเนาะ ดี น้องเพิ่นก็มาตากให้ป้าจ่อยเต็มเปื้ออยู่นะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเนาะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพุ่นแหละพี่น้องเลยจำบ้างยังก็สิเข้าไปอยู่เนาะแต่เพราะว่าตอนนี้สะท้องยังไม่ทันมายังไปตลาดอยู่เนาะเลยยังไม่ทันมีไผเข้าไปสักคนเนาะลุงบุญเข้าไปแล้วลุงบุญเนาะแล้วเข้าไปแล้วก็ออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ออกไปเฮ็ดเก็บงานก่อนเพิ่นว่า นี่ป้าจ่อยก็อยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะเผาหม้อลูกซีนเฮาคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ เสียงปักเลิกกับเสียงอ้อยๆอ้อยๆแน่เนาะเพราะว่าบุญพี่น้องเลย กินอายแล้วพี่น้องหนึ่งปูอัดพี่น้องเลยเนาะ หนึ่งข้าวเดียวก็สุกพี่น้องเลยปูอัด แต่อันป้าจ่อยหนึ่งไข่ลูกน้ำเนาะไข่ลูกงันบ่สุก อืม แซ่บพี่น้อง ฝนตกดินพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นเนาะเย็นเย็นแน่มือฮ้อนมาหลายมื้อหลายวันแล้วนะ ของเครือนี่พี่น้องเลยปีนี้เนาะฝนตกหากระชองเครือห้างมิจองพี่น้องเลย ตกห้ามมันหมักม่วง หมักม่วงก็จนชิชุกเลยเนาะจนชิเข่ากลับแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะ แต่ก็สิไปกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้เพราะว่านี่ก็สิชุกแล้วเนาะ แม่จ่อยก็สิได้เวลาจบคลิปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเนาะป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยเนาะโดยป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาป้าจ่อยเนาะ เอฟ ซี บางทุกท่านบางท่านเพิ่นก็โทรมาหาป้าจ่อยว่าแม่บ่ได้กดข้ามโฆษณาป้าจ่อยเด้อเพิ่นว่าป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อแม่เด้อเนาะป้าจ่อยก็ มีอย่างตอบแทนเนาะก็ขอขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเนาะป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ บรรยากาศก็ฝนตกลิ้นปล่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบรรยากาศก็สิเย็นๆแน่พ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ๊ายบายเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ